นะเพราะชาวบ้านที่อยุธยาเนี่ยเขากำลังหวาดผวากันเลยมาลือจับกลุ่มกันนะคะว่าในพื้นที่เนี่ยมีชายขี่มอเตอร์ไซค์ลักพาตัวเด็ก
อ้าวนี่
เพราะนี่ล่าสุด
แล้วเด็กก็วิ่งเล่นกัน
เด็กก็ยังวิ่งเล่นกันอยู่แล้วมีเด็กอยู่หลายคนด้วยไงในพื้นที่นะคะชาวบ้านที่วัดภูเขาทองค่ะในอำเภอพระนครศรีอยุธยาจับกลุ่มคุยกันเลยหลังจากที่ในพื้นที่เนี่ยเกิดเหตุการณ์มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ลักพาตัวเด็กชาย2
ครับ
ขวบถึงที่หน้าบ้าน แต่โชคดีที่เด็กเนี่ยส่งเสียงร้องแล้วชายคนนั้นก็ตกใจก็เลยปล่อยเด็กทิ้งเอาไว้
ครับ
ก่อนมีพลเมืองดีเนี่ยมาช่วย นี่คือเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาล่ำลือนะและเขาจับกลุ่มเมาส์กันเอาแบบนี้
ครับ
พ่อของเด็กค่ะอธิบายบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็ดูลูกดูหลานอยู่จังหวะที่อุ้มหลานไปส่งบ้านอยู่ใกล้ๆกันตอนนั้นลูกชายวัย2 ขวบที่วิ่งอยู่หน้าบ้านน่ะหันมาอีกทีหายไปแล้ว
ครับ
ไม่รู้หายไปไหนนะคะก็เลยออกตามหาจนกระทั่งมาเห็นว่าลูกชายไปอยู่กับพลเมืองดีที่ช่วยไว้ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าที่สภ.พระนครศรีอยุธยานะครับตำรวจบอกมาดูวงจรปิดแล้วให้ข้อมูลบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าบนถนนข้างวัดภูเขาซึ่งเป็นจุดที่พบเด็กตามหน้าจอนะฮะ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่าเด็ก2 ขวบเล่นอยู่กับกลุ่มเพื่อนก่อนที่น้องจะเดินต๊อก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 ออกมาคนเดียวแบบนี้
คนเดียวเลยกลางถนน
คือหลงทาง ออกมาที่ถนนใหญ่เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินผ่านมาพอดีแล้วอาจจะเห็นเด็กวิ่งอยู่กลางถนนนี่ฮะ ก็เลยเหมือนกับ ลงไปช่วยเหลือแต่เด็กวิ่งเข้าไปในบ้าน ปรากฏว่าชายคนนั้นก็เลยขี่รถออกไปเพราะฉะนั้นสรุปนะฮะ พอดูกล้องเนี่ยชายคนนี้ไม่ใช่คนร้ายฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ลักพาตัวเด็กแต่อย่างใด
นะคะตำรวจก็เลยฝากเลยว่าพ่อแม่เนี่ยควรจะดูแลลูกหลานดีๆเวลาเล่นตามลำพังสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้ไม่มีคนร้ายแค่เด็กวิ่งเล่นแล้วก็หลงออกมากลางถนนเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ